นี่ครับพี่น้องสวัสดีทุก ๆ คนน้องกินพี่น้องที่อาจจะเคยเห็นเคยคุ้นตาคุ้นตา เออ
หัวหัวแบบฟู
อันนี้อาทิตย์กอบพี่น้อง สารตำรวจป้าคือสิหิวข้าวหิวเนี่ยแต่ลูกเอ้ยช่วยลูกช่วยเอากิน นี่พี่ต่อ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับพี่น้องกับเขาวคุณแม่แล้วฮอไห่จะเป็นดีคักพักกันนั่งกัน ยืมสาดแม่แล้วเพิ่นปูนั่งกินอยู่หน้าบ้านเพิ่น
เผาห่อเดียวเทศกลับมาสั่น
เออ
จนล้น
กินกินหลายๆนี่แก้วปลาแดกเนี่ย คุยไส้แบ่งกันกิน พี่หวานกับอันพี่เบลนี่ล่ะซื้อปลากระป๋องมากินกับอีกระเดล่ะ
อืม
เดี๋ยวจีบา
จะปลากระป๋องมากินก็ได้เด้อ
อืมเขาก็มีเนี่ย
ท่านบอกท่านบอกที่
ขาดบ่ได้ก็คือน้ำโคก
ผู้ใดบ่แม่นในสื่อไปฝากเขา
ซื้อสายทิดบ่อยบ่มาจะห่อเขาอ่ะ
นี่ดีกองข้างหลังกรอบไปใส่กอง
ไงพูด
ใหญ่พวกก็ใส่น้ำอีน้ำด่วนนะ
กระใส่กันนะกันเบิ่งเนี่ยของหนูมีอย่างมีแป้งสีฟันมีมีน้ำยาสีฟัน มียาสระหัวสบู่จบค่ะ
นี่แบบ
เท่านั้นแหละ
มีแพบปะ
บอก
เอาเอาเอา
แพบบ่มีแพบอันนี้ไว้ส่วนตัวเลยบ่บ่เคยเอาไว้บอกอื่นเพราะว่าสิลืม
แยกถุง
อืม
อืม
แทบต้องแยกถุง
เขาเห็ดขาดตัว
เอาเอาเอาไว้เขาคือจะเอาอะไรเถอะ
ซื้อปลากระป๋องมาใส่อีกก็ได้เด้อ
ไปปลากระป๋องมาเด้อ
กับข้าวไปแล้วเอาปลาซื้อปลากระป๋องมา
เบอร์เตีย
อยู่ในถ้วยอีแสงผุน
สามถุงนึงเนาะ
แม่ว่าบาป
บ่บอกแล้วตาให้อีกไหมล่ะ
ไปขออีกที่หลังว่ามักได้แท้
โอ้ยแม่
ว่ามักได้แท้รอบนี้เนาะไปไป
เอฟบอเอฟย่างไปก่อน
แม่แล้วก็ดีคักดีแน่
เปลี่ยนหน้ายางไปบัดนี้สู้ยางไปบัดนี้
เออไปถามเออไปถามเล่า
บ่แม่ห้อยซุ่มลำได้เบิดแล้วตัวลูก ไปขอกินน้ำเขาเด้อเตี้ย
แม่ได้ตามทางนิสัย
อืม
โอ้ยมาซาโพดแม่เอาให้เขาเบิ่แล้ว
สู้บ่งามเพิ่นบ่เอาให้ดอกก็โอ๊ยโอ๊ยปูกับปูค่อยพูดสู้
งั้นซวยเขาล้มกันพี่น้อง
คนต่างเก็บไว้บอคนต่าง
เบียร์มานั่งเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว
เหลือแตะเขา
เลยเลยเดี๋ยวไปลบไปเลยเนาะ
เหลือแตะเขาซื้อปลากระป๋องมากินก็ได้เด้อล่ะเบลเขาก็มีติ่มอยู่นี่แม่เพิ่นห่อให้บักหลายแต่น่ากินแล้วบ่ได้หรือบ่เหลือบ่หลายแซ่บอยู่เด้อล่ะ
ฉันว่าฉันก็เห็นผัวยายอุ่ยย่างมาอยู่แบบ
เขาในร้าน
ขอถุงแม่ไป
เขาร้านค้าแล้ว
เขาต้องเอาอันนี้ไปน้ำหนึ่ง
สดกับบักลาย
เก็บไว้ฟูมนะอืม
ฉันหยุ่ม
เนี่ยใส่ถุงไว้นะเพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่นกิน
หรือว่าซื้อวาวไปเรียนเถอะอยากเรียนวาว
จะมีไงไปแลนเมีย แต่บ่ได้รับได้นอนดี
ก็บ่เอาหลอดมา โอ้ย
แจ่วปลาแดก
ทุกคน
อย่าไปใกล้เขาอย่าไปสูดเขา
ซื้อกินเองเงินท้ายก็ออก
เหลือ เบิดแล้ว
บาสไอติมหัวโตออกสู่จะได้ดอก
แต่นี่แต่สิก็เบิดแล้ว
ดูกินบอสแม่งน้ำพี่ก็ได้
กูทีมเลยปะเนี่ย
นั่นเห็นบอลตักเอาหลายๆบ่เหมือน
น่ะ บอกแล้วตั่ว
เบิร์ดนี่ขนมก็ซื้อมาออกลายหนึ่งเบิร์ด
ยามเพิ่นหิวเพิ่นย้านแต่เพิ่นบ่อันนี้
เออ ยังไม่เห็นมันสั่นใจสั่นใจ
สั่นใส่พอปานเบาหวาน
อืม
เบาหวานเบิด
หิวหิวกับหิวลื่นบ้านลื่นเมี่ยงเขาเด
อืม
หิวลื่นบ้านลื่นเมี่ยงเขานี่แหม
เมื่อยเนาะเฮ็ดงานเมื่อยเมื่อย
แม่เลาก็ดีดีหาสาดหาหยังมาปูให้นั่ง พากันนั่งกินข้าวกินน้ำ
เหลือข้าวอยู่บ่เขาจะแบ่งข้าวไว้
มันผัดกะเพรากับแซ่บแซ่บ
ข้าวเหนียวบักหลายยังว่า
ข้าวเจ้าติ
ผัดกะเพราเหมือนกะเพราเซเว่น
เออมีข้าวเจ้าก็ยังบอกว่าเป็นนี่แหมไปซื้ออั่น
ยังว่าซื้อปลากับ
ปลากระป๋องบ่บ่บ่
ปลากระป๋องมากินเออ
บ่แม่นแนว
ปลาปลาอันนั้นเด้ปลาหวานน่ะ
มัก
ย่างไปบ้านแล้วไหม
ไปเซเว่นเอา
ย่างไปบ้านแล้วไหมหมอหนึ่ง
รถจอดเซเว่นก็บ่รู้เมียดอกบ่รู้ตื่นจักเที่ย
รถเขาเนี่ย ออกงานปุ๊บจากเซเว่นอยู่ข้างนี่เขาจอด
เลาสิแวะเลย
แล้วจอดตลอด รถเขามันนั่น
มื้อวานนี้ว่าสิลงรู้บ่เลาจอดหยัง PT
แม่นแล้วมักจอดได้นะ
จอดจนจอดจนแบบว่ากะเทยบ่ลงอะ
อีหลีแล้วมักจอดได้ปั๊มเขียวๆนั่นล่ะ
อืม
แล้วผ่านอันฟิวแบบผ่านบอกว่ากระเทย
อืมคันเขาคันเขาเห็นนางเห็นนางบ่ดีเลยนางนางย้านแต่บ่ได้กินบ่หยัง
นี่หลี
พี่เสียบคักแท้เนาะพี่เอ้ย เก็บหยังกินเนาะพี่เอ้ย โอ้มันคือสิม่วนคักแท้น้อ
มันเขาไม่จะใช้เงินเบิดเก้าร้อยเนาะ
เนี่ย
ม่วนค้างแต่มื้อคืนนี้บ่
เงินมาไล่ที่เพิ่นให้นั่นเก้าร้อยเบิดแล้วแฟนไม่ได้
กินหรือเปล่า
แฟนไม่ได้หกสิบสามบาท
แม่นหยังบัดนี้
อืม
เขาเลยสิคาคอแล้วลูกเอ้ย
เอ้าหมอลำคือจั่งจบแล้ว
ก็ยังว่าม่วนคักก็ยังว่าเพิ่นม่วนคักอยู่มันยังย่างสากย่างกายกันลาสาวหนองคายอยู่
จะไปเต้นนิดหน่อยจะไปเต้นน้ำเพิ่นอยู่
เอาบ่แม่นเลาห่อมาอีกติพู้นล่ะ
บ่ย้ายไหนก็ฮอไปบักหลายเนาะ
ฮึ
ก่อนเฮาสิไปฮอดนะแม่นสี่ฮอหัว
เพื่อเอาประเทศในสอหอเอาไปทางแกงของเพื่อนนั่น
ที่เราที่เราเล่นนี่มันเป็นงานเจ้าภาพหรืองานอะไร
จะไปทางของเพื่อน
สภาพ
แล้วบ้านเจ้าภาพอยู่ไหน
มื้อเนี่ย
อืม
ซักบ่เห็น
บ่ มันเป็นงานอั่นนี่เพิ่นนี่ล่ะ ปกติบ่งานเพิ่นวันที่สิบเก้าพู้นเดะ
เอาคุณแม่เอาแบรนด์ใส่ฉันบ่นี่
เพิ่นจ้างอะเพิ่นแบบเราบ่ว่าง เพิ่นก็เลยอยากได้เราเพิ่นมักสาวน้อย เพิ่นก็เลยเอาหมอลำมามางานก่อน แต่ว่างานเพิ่นวันที่สิบเก้าอะ
มันก็ลงเซเว่นอยู่บ่
ลุง
สิบเก้าเขาบ่ว่างสิบเก้าเขาเล่นอยู่
ก็เธอเริ่มบริบุญ
เขาเล่นอยู่ไสวะสิบเก้ามา
ก็เธอเริ่มบาป
แค่ที่สีสื่อขวดใหญ่โลดซื้อมาอย่างขวดน้อยสองขวด
กูก็เงิน
ขวดไง
กวดไงอะ
เออเขาซื้อมามื้อนั้นอยู่ไสวะมื้อวานนี่แหมเธอกินมื้อละติวะ
เมื่อกินเราเดี๋ยวเขาก็เอาไปเทอยู่หันเดียวลูกข่าวของเจ้าเนี่ยไม่เห็นกิน
หัวเราจะของเหรอ
บัดซื้อมาให้เจ๊ไก่จนว่าละลายทิ่มเบิด
ไม่ใช่ว่ากินเบิร์ดค่ะ
หูเมียขึ้นอย่างหกโมงพู้นเนาะ
ไม่ใช่ว่ากินเบิร์ดกวดค่ะตอนนั้นตอนนั้นเมื่อยเมื่อยแบบไปแล้วบติดนะแบบซี่นำ
เหลือแต่ว่า
นำอารมณ์
ตื่นขึ้นคอแห้งว่าสิกินน้ำจั่งใดซาวหาถุงยังมีแต่ถุงน้ำแข็งเปล่าเนาะแม่ก็เฮ็ดขาดอยู่
รถออกก็สิบ่ออกมาทางนี้บ่
ออกทางนี้แหละทางเดียวตั่วเนาะ
เออรอขึ้นอยู่นี่
อุ้ย
ไปนี่แล้วก็ไปเสลภูมิพู้น
โอ้
แซ่บบ่เจมส์แซ่บบ่
ใช่ผมกินบ่ปากบ่ติงเลย
บ่ค่อยปากบ่ค่อยติงดอก
คนเฮานั่น
ขอให้ได้ขึ้นฟ้อนเสิร์ฟก็เอามื้อละร้อยหักก็หักลงไปบ่ขึ้นแต่ลาคือเก่า
คนเฮานั่น คนเฮานั่น
คนเราน่ะคันอยากให้หมู่กินก็สิย่างมาใกล้ใกล้หมู่ดอก
เออ คนเฮาน่ะ
คนเราน่ะ อืม
ถ้ามื้อนี้ค่าตัวก็ได้อันเดี๋ยวเงินอยู่พันกว่าบาทหนึง
อืมบ่เหลือพันเดียวเท่าใดเนาะเบิกว่าซั้น
เหลือพัน
ส่วนเราไปเบิกแต่เงินบ่มีเวียกเนาะ
ถ้าเบิดทันตินี่
บ่ได้ลาจักเทือเนาะแม่แม็กน่ะ
บ่เบิกก็บ่ได้ใจ
ป้าพาไปรถตู้แหน่ป้าพาไปรถตู้แหน่ส่วนเราไปเบิกแต่เงินมื้อใดก็ได้ มันสิเหลือมาแต่ไส
ไปเอาห้องดำที่เขากินอย่างอื่นอะไรอยู่
บอบอของเฮามันครบแล้วบอ
เขาเจ้ากินอย่างอื่นเขาก็บ่กล้า
มันก็จำเป็นต้องได้เบิกอะเนาะแบกเนาะแม็กเธอว่าบ่ทิปมื้อละบาทก็ยาก
แม่เอ้ยสิมาว่าอื่นอะไรอย่าง
ยิ้มจนว่าแก้วสิแห้ง
คุณว่าอาจารย์ดาวเทียมใส่กินมั้งหัน
ค้างก็ไตแข็งก็บ่ได้ห่าลางมื้อน่ะเพราะว่าห่าลางมื้อล่ะบ่ค่อยได้เลยล่ะ
กินขนมบอจ้า
อยู่ข้างหน้าก็จริงนะบางครั้งไม่ได้สักบาทเลยก็มีนะ
กินขนมบอจ้า
บ่ได้จักบาทเลยอีหลี
บ่ได้จักบาทเลย
มื้อนี้ว่าบุญบาทได้อยู่สี่สิบบาทมื้อนี้
เมื่อวานบ่ได้เลย
ได้ทิปสี่สิบบาท
ไม่เอาไม่เอา
ฉันก็บ่ได้
แต่เชื่อฉัน
มันธรรมดาแหล้วว่ามันเป็นอาชีพของเราเนาะใจเรารักเรามัก
โอ้ย มามวนแท้เนาะ
มื้อใดมื้อบ่ผสมกันผสานกันไปล่ะ มื้อบ่ได้ก็จ่มเป็นธรรมดาล่ะเนาะ
ไปนั่งฉ่ำดู ไปนั่งฉ่ำดูเลย
บ่ต้อง บ่ต้องถามว่าอีแสงได้จักบาทบ่เห็นอยู่พี่ อยู่ทั้งเทิงพี่จักสิโบกมือจังไดจักสิยิ้มให้ไปแม่แล้วก็บอกว่ายิ้มใส่แม่เลยเด้อว่าซั่นแม่เอ้ยลูกถึงลูกสิยิ้มใส่แม่ก็หาบ่เห็นดอกว่ามาแล้วศูนย์
อันนี้แม่คุณแม่เอาเขาเมามาให้
อีดาบเพดานพุ่นว่าติ
เอาเงินมาให้ฉันนั่นหาสิบบาท
อืม
แล้วแม่เขาไปถ่ายรูปเด้อว่าซั่นเม็ดซีรีส์อะ
จนไป จนจนจนมา
อืม
โอ้ย
รับเลิกแล้วยัง
เอาซะละครับพี่น้องสมมาพักผ่อนแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ซะนี่กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันเดินทางต่อเนาะพี่น้องเนาะนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เขามาชมคลิปนะครับพี่น้อง
น้ำปูกับมันอันนี้มันบ่แซ่บเดียว
กินข้าวกินน้ำขอบพระคุณคุณแม่หลายๆ
มันบาน บาทใหญ่อยู่หน้าหนู
ที่ห่อข้าวห่อน้ำให้ลูกได้กินขอบพระคุณศาสตร์คุณแม่ด้วยที่ปู่ให้ลูกได้กินข้าวกินน้ำเอาคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซะนี่พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เตยล่าค่ะ